นี่ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ที่อ่าสตอที่หนูนาเพาะแล้วก็ เอามาปลูกไว้ ตอนแรกๆก็จะมีไม้ที่เป็นกางสแลนไว้นะคะ ตัวนี้ นี่ ตรงนี้หนูนาปลูกไว้สองต้นว่าเผื่อกันไว้ กรณีที่ต้นหนึ่งไม่รอด หนูนาก็เลยปลูกไว้สองต้น แต่ก็รอดทั้งสองต้นนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณสี่ห้าเดือนแล้ว หนูนาก็เลยเอาสแลนออกแล้วค่ะ เพราะว่าสตอเขาต้องการแดดเยอะอยู่ ดังนั้นหนูนาก็เลยเอาสแลนออก แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะ แดดโดนทั้งวันนะคะ ช่วงเช้าฝั่งนี้ก็จะเป็น <laughs> ค่อนข้างรกเลย ฝั่งนี้ก็จะมีโล่งหน่อยนึง อีกฝั่งก็จะเป็น เป็นหญ้าที่ ต้นขึ้น สูง ก็เลยเขาจะบังแดดไว้ได้ช่วงบ่ายนะคะ มันก็เลยทำให้เป็นแนวกันแดดได้ ช่วงบ่ายที่หลังเที่ยงไปแล้ว ต้นเขาก็จะไม่โดนแดดแรงมาก เพราะว่าจะมี มีหญ้ามีต้นไม้เล็กๆกันอยู่นะคะ